คนเราเกิดมาชีวิตของเราก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ และเราก็เกิดมาท่ามกลางธรรมชาติ โลกยังไม่เจริญยังไม่มีบ้านมีเมืองก็อยู่ก็ต้นไม้ต้นไร่อะไรพื้นดินท้องฟ้าอากาศ นั้นพุทธศาสนาก็จะเน้นไอ้ตัวเนี้ย ที่มันจะมีฉันทะกับสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่มันดีงามมันสะอาดมันอยู่ในภาวะของมันที่ควรจะเป็นไม่ว่าอะไรเราเจอก็ อยากให้สิ่งนั้นอยู่ในสภาวะที่ดีที่สมบูรณ์ที่ควรจะเป็นของมันแล้วเราก็อยู่กับชีวิตของเราเราก็อยากให้ชีวิตของเราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ดีงามสมบูรณ์ควรจะเป็นของมัน แล้วก็อยากให้ต้นไม้อยากให้แม่น้ำลำคลองดินฟ้าอากาศมันอยู่ในสภาวะที่ดีที่ควรจะเป็นของมันเราเห็นเราก็ร่มรื่นสะอาดตาทางพระท่านเรียกว่ารมณี สภาวะที่เป็นรมณีแปลว่าน่ารื่นรมตัวนี้แหละที่เป็นจุดเริ่มต้นพุทธศาสนาอาตมาย้ำไว้หนังสือเล่มที่แล้วบทนำสู่พุทธธรรมเน้นเรื่องนี้เลย ให้เห็นว่าพุทธศาสนาเนี่ยเริ่มที่รมณี ก็ได้ยกพุทธพจน์มาเลยบอกพระพุทธเจ้าเนี่ย หลังจากไปทดลองวิธีการของยุคสมัยนั้นของนักบวชประเภทต่างๆมาจนจบแล้วไม่เอา เห็นว่าไม่ใช่ทางนั้นตอนที่จะเริ่มของพระองค์เองเนี่ยพระองค์แสวงหาสถานที่มาจนถึงอุรุเวลาเสนานิคมแล้วก็มีพุทธพจน์ที่อาตมายกมาบอกว่า ระมณีโยวตภูมิภาโค ภูมิภาคคือถิ่นที่นี้ เป็นที่รมณีหนอนี่แหละแล้วพระองค์ก็บรรยายว่าที่นี้มีไพรสนร่มรื่นแม่น้ำไหลใสเย็นมีท่าน้ำราบเรียบอะไรต่างๆพรรณนา แล้วพระองค์ก็ตรัสบอกว่าที่นี่แหละ สมควรจะเป็นที่บำเพ็ญเพียร แล้วพระองค์ก็ประทับนั่งลงตรัสว่าเอาละเราจะบำเพ็ญเพียรที่นี่นี่คือพุทธศาสนาเริ่มต้นที่ที่รมณี เพราะว่าที่นั้นจะต้องเป็นที่สะอาดเรียบร้อยมีธรรมชาติร่มรื่นเป็นสวยงามอะไรต่างๆแล้วนะทำงามแบบธรรมชาตินะ เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาเนี่ยเป็นคำสอนที่เน้นเรื่องรมณีเรื่องธรรมชาติสิ่งแวดล้อม แต่เราลืมไปเราไปฟังจนกระทั่งฝรั่งมาบอกใช่ไหม คือเราเนี่ยอยู่กับเรื่องคำสอนพวกนี้ จนชินชาแล้วเราก็ลืมไปเลยแต่ก่อนในวัดเน้นมากปลูกต้นไม้แล้วก็พระจะต้องคอยกวาดวัด เป็นกิจวัตรของพระใช่ไหมโยมมาในวัดแล้วก็จะรู้สึกใจคอสบายสงบร่มรื่นเยือกเย็นจิตใจล่าเริงเบิกบานผ่องใส สดชื่นเบิกบานอะไรต่างๆอย่างเงี้ยได้เห็นสายน้ำอะไรต่างๆ ได้เห็นอากาศแสงแดดสะอาดสะอ้านเนี่ยเนี่ยพุทธเจ้าเลือกหาที่นี้ก่อนแล้วจึง เอาเป็นที่ปฏิบัติบำเพ็ญเพียร ต้องคิดอันเนี้ยแล้วรมณีเนี่ยหลักเข้าหลักที่หนึ่งเรียกว่ากายภาวนานะภาวนาสี่มีหนึ่งกายภาวนาพัฒนากายสองศีลภาวนาพัฒนาศีลสามจิตภาวนาพัฒนาจิตใจสี่ ปัญญาภาวนาพัฒนาปัญญา พัฒนากายก็คือกายนั่นคืออะไรก็ท่านบอกเลยพัฒนากายกายในที่นี้หมายถึงเบญจทวารกาย เบญจทวารกายคือกายประกอบด้วยตาหูจมูกลิ้นกายไอ้ที่เป็นตัวสื่อสารรับรู้กับสิ่งแวดล้อมนั้นเราจะต้องมีตาหูจมูกลิ้นกายที่รู้จักใช้ แล้วได้รับสิ่งที่มันเข้ามาเอื้อต่อการเรียนรู้ทำให้จิตใจของเราเนี่ยสงบเบิกบานร่าเริงผ่องใสเป็นใจที่สดชื่นไม่ขุ่นมัวไม่เศร้าหมอง เอาแล้วสิทำไงเราก็ต้องได้รมณี เช่นจากธรรมชาติเนี้ยก่อน พระมหากัสสปะกลับจากบิณฑบาตถ้าเดินขึ้นภูเขาท่านก็ชมนกชมไม้ชมป่านะท่านก็บอกที่นี่รมณีรื่นรมจริงหน่อยอะไรต่างๆเนี่ยเนี่ยชื่อชมทิวไม้ชมเสียงช้างร้อง <laughs> อย่างนี้เป็นต้น นะแล้วก็เราก็ควรให้เด็กเนี่ย ได้รับสิ่งแวดล้อมที่ดีได้ความรู้สึกก็ได้ความรู้สึกที่เป็นกุศลก็คือจิตใจร่าเริงเบิกบานสดชื่นผ่องใสมีความสงบน้อมจิตใจไปในคุณธรรมความดีในความที่จะมีมิตรไมตรีรักกันอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะอ่านี่สภาพรมณีเนี่ยทางด้านความรู้สึกให้เป็นรู้สึกที่ดีไม่ใช่รู้สึกที่จะเอาจะได้จะเพื่อตัวเองแล้วก็ไม่ชอบใจก็เกลียดชังจะทำลายไม่เอาเน้นไปที่รู้พอด้านรู้มาเนี่ยเดี๋ยวเราจะแยกได้เองว่าอันไหนมันควรจะเป็นยังไงมันดีหรือยังยังไม่ดีควรทำให้เป็นดียังไงมันยังไม่รู้จะทำไงก็ไปหาความรู้ไปค้นมาแล้วพยายามทำให้มันดีใช่ไหมเนี่ยกระบวนการการเรียนรู้การศึกษาก็มาเองเลย แล้วมาโยงกันไปหมดเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันสัมพันธ์กันอยู่แล้ว